คนนั้นน่ะ คนนั้นเขาเป็นคนมีไฟนะ เขาเป็นคนไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ ชอบทำงาน ความคิดสร้างสรรค์บรรเจิด ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ ชอบความเร็ว ไม่ได้สนใจขนาดนั้นว่าใครจะต้องมองเขายังไง ใครจะคิดกับเขายังไง แต่ตัวเขาจะไปให้ถึงจุดหมายเป้าหมาย ในสิ่งที่เขาปรารถนา นี่คือดูว่า <laughs> ได้บันทึกไว้หรือเปล่า ไม่ใช่พูดไปครึ่งชั่วโมงเสร็จไม่ได้บันทึก เขาหันหลังให้กับ ในเรื่องราวของความ toxic มาเรียบร้อยแล้ว เขาจบ แล้วก็ไพ่ Death เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ หนักแน่นมากๆ จบแล้วหันหลังเลย ไม่อะไรอาวรณ์ทั้งนั้นอะ แล้วว่าเสียเวลา ชีวิตมันมีค่าในแต่ละวัน คนเราไม่ได้อายุยืนกันขนาดนั้นอะ อายุสั้นเหรอ อายุไม่ได้ยืนยาวก็พอ แล้วเขาก็ไม่เคยที่จะ ตีกันในหัวว่าทำไมชีวิตจะต้องมาพบเจอในเรื่องราวของความผิดหวังเสียใจ ก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ คนเราอ่ะ มันไม่มีใครที่จะ สมหวังไปซะทุกอย่าง ความผิดหวังอ่ะเข้ามาเป็นครู เป็นบทเรียน ให้ได้รับรู้ ว่า วันหน้าจะไม่เกิดขึ้นอีก เขามองคุณดีนะ คนคนนี้ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่วางตัวได้ดี รู้จักในเรื่องราวของการใช้ชีวิต เวลาจริงจังก็จริงจังแหละ แต่เวลา ใช้ชีวิตทั่วไปก็รีแลกซ์ มีมุมเป็นเด็กบ้าง มุมผู้ใหญ่บ้าง สลับปรับเปลี่ยนกันไป ไม่ใช่ว่าจะต้องเป๊ะขนาดนั้น โอ้โห อะไรก็แล้วแต่จะต้องฟิกขนาดนั้นก็ไม่ถึง แล้วบางครั้งเขายังแอบมองเลยว่าเขาอะ อยากที่จะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบคุณบ้าง แต่ด้วยสถานการณ์สิ่งแวดล้อมอะมันไม่เหมือนกัน งานของเขาค่อนข้างที่จะออกมาในแนวเครียด ของคุณก็เครียดแหละ แต่คุณพยายามที่จะไม่ดึงพลังงานพวกนั้นอะมาทำให้ตัวเองจะต้อง toxic หรือคิดมาก เครียดก็ปล่อยไว้ก่อน ไปหาจิบกาแฟทำอะไรก่อนก็ได้ แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ แต่ระหว่างทางไม่ใช่ว่าละเลยนะ ก็คิดไปด้วยอะ แต่คิดแบบผ่อนคลายอะ แล้วด้วยตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ วางตัวเองในลักษณะที่ก้าวเหรียญอะ รู้คุณค่าของตัวเอง ยิ่งทำให้เขาอะมองว่าบางครั้งอะตัวคุณอะเด็ดขาด พูดคำไหนคำนั้น ถ้ารับปากอะไรใครไว้แล้วอะ คุณจะไม่มีการที่เป็นแบบเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา พูดอะไรก็ออกมาจากความรู้สึกจริงๆ ถ้ารู้สึกถึงค่อยพูด แต่จะผ่านกระบวนการความคิดแล้วคิดอีก ไม่ใช่ว่า ตอนนั้นอยากพูดพูดเลย เพราะคุณกลัวกับการที่จะรับผิดชอบกับคำพูดไม่ได้ เกิดถ้าพูดอะไรไปแล้วเนี่ย รับผิดชอบไม่ได้เนี่ยมันเสียหาย เพราะคุณเป็นคนที่ยึดมั่นในคำสัญญาหรือคำที่เคยรับปาก เขาอ่ะเป็นคนที่บ้างานมากๆ ชีวิตส่วนใหญ่คือการทำงาน การทำงานของเขามันสร้างรายได้ที่ดี แล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ย มีความหวัง อะไรหลายอย่างในงานของเขา เพราะเขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว คนที่จะต้องดูแลรับผิดชอบอีกหลายๆชีวิตที่อยู่ข้างหลังเขา เพราะฉะนั้น การคิดการทำอะไรของเขา มันจะต้อง ละเอียดถี่ถ้วน เพราะผิดพลาดมาเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เขา มันกระทบกระเทือนไปเยอะ และเขาก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น ในแต่ละคืนเนี่ยคนคนนี้มีเรื่องคิดมากเยอะนะ เก้าดาบเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องงานหรอก เรื่องส่วนตัวก็มี เอาเป็นว่าสเกลในหัวของเขาอ่ะ มันเยอะมาก คิดแม้กระทั่งยามหลับยามนอนนะ แต่เขาดีอย่างเขาเป็นคนที่คิดแล้วไม่ได้จับจดอยู่กับปัญหา แต่คิดแล้วหาทางแก้ไขกับปัญหามากกว่า แต่ถ้าคนไหนเนี่ยโดนเขาเกลียดหรือไม่ยุ่งด้วยเนี่ยถือว่าซวยแล้วแหละ เพราะว่าโดยปกติคนคนนี้จะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ใจเย็นมากๆ นั่นแสดงว่าการที่คุณน่ะดีลกับเขาได้เนี่ยเขาเห็นถึงคุณค่าของคุณ แล้วคนคนนี้ ก็มีความรู้สึกเดวิลน่ะผูกพันกับคุณนะ ไม่ใช่ผูกพันกันเป็นแบบ คุ้นเคยหรืออะไรขนาดนั้น แต่ผูกพันด้วยจิตวิญญาณลึกๆ มันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เขาก็ยังตอบตัวเขาเองไม่ได้เลยว่าทำไมเขาจะต้องผูกพันกับคุณ ในช่วงเวลาเนี้ยที่มาดูไพ่อะนะ แล้วก็จากในเมื่ออดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเขาอะมองว่าคุณเนี่ย เป็นเสมือนกับเป็นแบบเพื่อน คนคุย คนรู้จักที่ คุยกันได้ในหลายๆเรื่องอะ ไม่แต่เฉพาะเรื่องที่คุณชอบอะ เขาเคยเกริ่นอะไรพูดคุยกับคุณหลายอย่าง แม้กระทั่ง ลึกๆในใจเขารู้นะว่าคุณอะก็ผ่านช่วงผิดหวังเสียใจ หลายอย่างมา ไม่แต่เฉพาะความรักหรอก คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆอะ แต่คุณไม่เคยแสดงอารมณ์ความรู้สึก หรือเรียกร้องความสนใจอะไรจากเขาเลยอะว่าฉัน <laughs> ชีวิตรันทดนะ นู่นนั่นนี่เปล่า แต่คุณจะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่อันเนี้ยมันเป็นการปาดน้ำตาไม่ให้ใครได้เห็น แต่ช่วงเวลาตอนนี้คิดว่าสิ่งที่คุณปาด มันคือความปิติความปลื้มใจมากกว่ากับอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะ เขาเนี่ยอยากที่จะลุยหน้าในความสัมพันธ์แล้วนะ เพราะที่ผ่านมาเขารู้ว่าเขาไม่ค่อยได้มีเวลาใส่ใจคุณ หรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ เพราะด้วยบริบทของเขานะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้วอะ มันอยู่ในจุดที่ว่าเขาพอมีเวลาที่จะมาคิดในเรื่องราวส่วนตัว มากขึ้นกว่าแต่ก่อน แรกๆอ่ะเขาคุยกับคุณเขาก็ดูแหละว่าคุณอ่ะเป็นคนพูดจาดีชัดเจน เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเขาอ่ะก็ไม่ชอบอะไรที่สลับซับซ้อนอยู่แล้ว แล้วบางครั้งคุณก็ออกแนวเป็นแบบสนุกสนานเหมือนเป็นเด็กๆอ่ะ ก็ยิ่งชอบใหญ่เพราะคนเราอ่ะเวลาเขาเจอเรื่องเครียดๆอะไรมาใช่ไหมเขาก็อยากผ่อนคลายเขาแอบส่องดูคุณเสมอแหละ แต่เขาจะมีเวลาสนุกสนานได้ไม่มากเพราะงานความรับผิดชอบของเขารออยู่ ถือว่าการที่เขา สอดส่องดูชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็สำคัญพอสมควรนะ เพราะคนคนนี้ ในแต่ละวันเนี่ย เรื่องงานทั้งนั้นแหละ <laughs> แล้วเขาก็อยากมีอารมณ์เป็นแบบคล้ายๆกับคุณอ่ะของเขาอ่ะเป็น The Sun ใช่ไหมก็คือหัวเราะล่ายิ้มแฉ่งของคุณก็ The Fool ก็สดใสอย่างเงี้ยเขาอยากจะมีโมเมนต์แบบนี้บ้างนะ ส่วนมากในวงสังคมของเขาอ่ะก็จะมีแต่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะไรเงี้ย เขาชอบเหรอแบบเนี้ยไม่นะ เพราะด้วยเขารู้แหละแต่ละคนอ่ะที่ คบกับเขาหรือคุยกับเขาที่ผ่านมา ส่วนมากมันจะเป็นในลักษณะแบบเนี้ยซึ่งมันตรงกันข้ามกับตัวเขาแต่เขาก็รับได้ในบางครั้งบางคราวที่เขาจะต้องออกสังคมดื่มบ้างดิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เขาจะเลือกมาเป็นคู่อ่ะเขาจะมองถึงคนที่ใสๆอารมณ์ดีใช้ชีวิตแบบง่ายๆธรรมชาติ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครเยอะๆแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะมีหรือเปล่าเพราะด้วยตัวของเขาเองอ่ะเขาไม่ชอบเรื่องที่จะต้องไปวุ่นวายอยู่ในสังคมที่สลับซับซ้อนคนนี้คบคนนั้นซ้อนคนนี้อะไรเงี้ยเขาไม่ต้องการถ้างั้นเขาอยู่คนเดียวได้ มันสบายใจกว่าแล้วมันไม่กินเวลา ของเขาขนาดนั้นน่ะเพราะเส้นชัยของเขาคือความสำเร็จ ความสำเร็จของเขา เขาไม่จำเป็นจะต้องไปแลกมาด้วยความรัก ถ้ามีความรักประกอบยิ่งจะทำให้สำเร็จไม่เกี่ยวกัน เส้นชัยของเขาคือเขาคนเดียว เส้นชัยของเขาก็คือความสามารถของเขาเขามองแบบนั้นนะ คุณก็เองก็เหมือนกันคุณก็คิดในเรื่องของตัวเองค่อนข้างมากแต่ก่อนเนี้ยคุณอาจจะ มีเวลาดูแลใส่ใจตัวเองน้อยนะเลยทำให้ ร่างกายของคุณน่ะมันต้องการการทนุถนอมอ่ะหรือจากบทเรียนอะไรบางอย่างอ่ะทำให้ตอนนี้ตัวคุณอ่ะกลับมารักตัวเองมากขึ้น เขาอะสังเกตคุณมาโดยตลอด และเขาก็เริ่มรู้สึกมีใจให้กับคุณมาเรื่อยๆ หนึ่งถ้วยอะมาถึงตอนนี้ Knight of Cups มันเกิน 60% แล้วแหละ เพราะเขามองคุณว่าเป็นเหมือน คนที่คอยดูแลใส่ใจเขาอะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้คบกันหรืออะไรก็แล้วแต่คำพูดคำจาของคุณ หรือแม้กระทั่งรายละเอียดบางอย่างอะที่เวลาพูดคุยกันอะคุณดีเทลต่างๆในตัวเขาคุณจำได้ แล้วคุณก็ออกมาจากแนวธรรมชาติอะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิหรือเขาด้วยก็เช่นกันโลกส่วนตัวสูง ชอบดีลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล ทำให้เนี่ยเขามองว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างในตัวคุณนะที่ตรงกับใจเขาอะแต่เขาไม่เคยแสดงออกซึ่งความรู้สึกนั้นนะให้กับคุณได้ทราบหรอกไม่เคยแม้กระทั่งว่าจะพูดหรือการกระทำก็ดูไม่ออก มันเป็นเพราะว่าตัวเขาอะยังคงที่จะ ยึดในเป้าหมายของเขาก่อนก็คือความสำเร็จและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ว่า เก็บซ่อนความรู้สึกเก่ง พอเขาเริ่มอินกับอะไรเขาจะลุกจากตรงนั้นไปก่อนเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปลงลึกจนเกินไปจนเสียความเป็นตัวตนของเขา แต่โดยเวลาเนี้ย The Moon น่ะบอกได้เลยว่าถ้าคุณกับเขาห่างกันหรือไม่ได้คุยกันบางคนอาจจะมีปัญหานิดหน่อยหรือบางคนอาจไม่ได้มีปัญหา เขานึกถึงคุณเสมอเลยนะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาอยากที่จะสร้างตัวเองอ่ะให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะคนคนนี้อ่ะ ถ้ารักใครอ่ะเขาก็อยากให้คนคนนั้นสบายเขาอยากดูแลได้แล้วเขาก็เป็นคนที่รักความสะดวกสบายไม่ใช่ขี้เกียจนะหมายถึงว่าก็ในเมื่อเหนื่อยแล้วอ่ะชีวิตยังจะต้องเหนื่อยอีกเหรอก็ควรจะต้องได้รับการพักผ่อนการได้อยู่กับครอบครัวที่ดี เพราะโดยปกติแล้วที่ผ่านมาตัวของเขาเองอ่ะเขาไม่เคยตอบแทนอะไรตัวเองด้วยความสุขเลยอ่ะมีแต่ให้ผู้อื่นซะเป็นส่วนมากนะ เขาหยิบยื่นความรู้สึกเนี้ยให้กับคุณ ลึกๆในใจนะแต่ในอนาคตไม่ต้องกลัวแหละเนี่ย6เหรียญ จะได้สัมผัสกันในเรื่องราวของคำพูดและการกระทำนะคะ เขาอะมองว่าคุณอะเป็นคนที่นิ่งเป็นสงบได้แล้วก็เยือกเย็น และบางครั้งก็เด็ดขาดไอ้ความเด็ดขาดของคุณเนี่ยแหละทำให้เขากลัวแต่ในเวลาที่คุณสนุกสนานเนี่ยเขาชอบมากเลย เพราะรอยยิ้มของคุณเนี่ยมันไปสร้างแรงบันดาลใจ เขาเห็นเขาก็รู้สึกอิ่มใจทุกครั้งอะทำให้เขามีกำลังใจ ในช่วงเวลานี้เขาอาจจะรอข้อความจากคุณหรือคุณรอข้อความจากเขาก็ได้นะ มันเกิดในเรื่องราวของการที่เกิดขึ้นแบบ เยอะในช่วงที่ห่างกันตอนเนี้ย แต่ตอนที่ใช้เวลาร่วมกันหรือดีลงานกันน่ะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีเวลา ในเรื่องราวของการคิดเรื่องส่วนตัวหรือความรู้สึกน้อยแต่ในช่วงนี้มีเวลาที่คิดเยอะเนี่ย ภาพ6ถ้วยความหลังความรู้สึกเดิมๆภาพเก่าๆที่คุณและเขาอะได้พูดคุยกันเขาจำเขาเก็บรายละเอียดของคุณ และเขาก็มองว่าถ้านับจากนี้ไปหลังจากเนี้ยเขาจะทำชีวิตของเขาให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมเพื่ออะไรเพื่อลบคำสบประมาทถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันนะ เขาจะทำตัวเองอะให้ดี ให้สามารถดูแลคุณได้ไม่ให้ใครมาว่าได้ถ้าสมมติว่ามีการคบกันนะ ว่าเขาอะด้อยกว่าคุณ เขาไม่สามารถดูแลคุณได้อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะแต่เขาอยากให้มันเป็นภาพครอบครัว10ถ้วย ที่เขาสามารถดูแลคนรักและลูกได้ เขาเป็นคนที่รักความมั่นคง เยอะๆ ส่วนตัวคุณเนี่ยตัวคุณอาจจะมองแล้วก็ปล่อยชีวิตเป็นแบบชิลๆแล้วว่าคุณไม่อยากที่จะคาดหวังแต่ความรู้สึกของคุณก็ยังดีอยู่ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆอ่ะแต่คุณ ไม่อยากคาดหวังอ่ะเพราะอนาคตอ่ะมันเป็นไปได้ทุกอย่างอาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นคนอื่น หรือคุณอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะคิดเยอะในเรื่องราวพวกนี้ จน เหมือนอยู่ในห้องแคบสี่เหลี่ยมอ่ะมันมีแค่นั้นน่ะก็เลยคิดว่าไม่คิดดีกว่า แต่คุณกำลังจะได้ความชัดเจนความถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นในกรณีไหนนะความถูกต้องจะเกิดขึ้นในเคสนี้ก่อนที่จะมาสานสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนี่คือไพ่ในอนาคตไพ่10เหรียญนะที่เขาต้องการที่จะให้เกิดขึ้นกับคุณและวันนี้คือการเปิดไพ่ ในเรื่องราวของคุณและเขา เขาไม่กลัวเลยถ้างานจะยุ่งงานจะเยอะขอให้สิ่งนั้นน่ะมันทำให้เขาอ่ะได้เชื่อมโยงเชื่อมต่อกับคุณน่ะ เขาไม่อยากที่จะออกไปจากชีวิตของคุณแต่ตัวคุณอาจจะมองว่า โดยปกติก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตฉันขนาดนั้นหรือเปล่าอย่างน้อยๆมันยังมี connection นะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่หลังจากเนี้ยมันจะดีขึ้นคือไม่ใช่แค่อยู่ใน connection มีกันและกันแบบ ไม่รู้ในสถานะไม่ใช่แต่จะมีสถานะแล้วก็จะดีนับตั้งแต่นี้ไปเพราะไพ่ Temperance เนี่ยดียาวเลย ความสำเร็จของคุณก็มาชุดนี้เป็นชุดที่ความสำเร็จหรือหมายถึงการแต่งงานก็ได้นะ ในการลงทุนลงแรงในการทำงานของคุณน่ะมันส่งคุณค่าอะไรหลายอย่าง ส่งคุณค่าในตัวเองแล้วก็เขาชอบคนที่ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำงานเพราะตัวเขาเป็นคนที่ Chariot เขาไม่เคยกลัวกับปัญหาเขาต้องการลุยกับปัญหาและเขาก็ ดีใจที่ได้มาคบกับคุณหรือได้พูดคุยรู้จักคุณเขาชอบคนที่ สามารถที่จะสู้กันไป ในอนาคต คนที่ไม่หนีปัญหาแล้วก็คนที่ ไม่ได้ in love จนเลี่ยนจนเกินไปอ่ะแต่รู้หน้าที่เป้าหมายของตัวเองว่าจะต้องทำอะไร ประกอบกับมีความรักไปด้วยเนี่ย เมื่อแต่ก่อน คุณอาจจะเคยเป็นณจุดนี้จุดที่เบื่อหน่าย แต่ตอนนี้ คุณมาอยู่ในจุดของ The Empress การที่คุณมองเห็นทุกอย่าง แล้วคุณปล่อยวางเรียบร้อย เช่นเดียวกับเขาดาบเขาปล่อยแล้ว นั่นคือการที่เขาจะลดอีโก้ลงให้กับเรื่องความรักแล้ว เขาจะยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองอีกไม่นานเนี่ยว่าเขารักคุณ ส่วนตัวคุณเองคุณรู้ แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้แหละ เพราะฉันก็มีศักดิ์ศรี และอย่างเขาไม่เคยแสดงออก ไม่จำเป็นจะต้อง แสดงอะไรแล้ว ด้วยคนสองคนสองเหรียญความรู้สึกมันเชื่อมโยงกัน พูดน้อย แต่เยอะในความรู้สึก เขาและคุณจะกลายมาเป็นความรักครั้งใหม่ และเขาก็คาดหวังว่าความรักครั้งนี้ เขาจะทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เขาหึงหวงคุณมากนะ ต่อให้ไม่มีสถานะก็เถอะลึกๆอ่ะเขาไม่อยากเห็นคุณอ่ะ มีใคร นอกเหนือไปจากเขา เขาจึงเก็บซ่อนความรู้สึกเนี้ย เพื่ออะไร เพื่อไปพัฒนาตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองอ่ะ พร้อมแล้วก็มา เริ่มต้นกับคุณ แบบไม่ต้องสะดุด แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจว่า คุณ จะยอมรับเขาหรือไม่ หรือสังคมของคุณจะ พูด ว่าเขาไม่ดีหรือเปล่า เพราะด้วยตัวเขาจะปิดช่องว่างตรงนั้นให้หมด และเมื่อนั้นแหละเขาจะหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีพร้อมกับคำพูดที่ชัดเจนให้กับคุณ ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ช้าจริง แต่ช้าแล้วมั่นคงนะ ความรู้สึกของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขนาดนั้น และคุณก็เช่นกัน เขาบางครั้งเขาแอบนึกถึงภาพว่าเขาอยากเป็นเด็กบ้าง อยากทำอะไรตามอำเภอใจบ้าง แล้วก็อยากที่จะใช้เวลาใกล้ชิดกับคุณแบบนอนเล่นหนุนตักหรือพูดคุยหยอกล้อ อยากให้เกิดนี่ไพ่ Judgment แล้วมันก็จะต้องเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่บังเอิญ ไม่มีความบังเอิญ The Emperor อาจจะ เกิดขึ้นในเดือนเมษาที่กำลังจะถึงนี้ก็ได้ นะคะ เรื่องราวของความผิดหวังเสียใจ มันตายไปหมดแล้วจากความรู้สึกของเขา แล้วเขาก็จะทำความสัมพันธ์เนี่ยให้ดีไปเรื่อยๆ เขาจะไม่รับกับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic หรือถ้าเขารู้ว่า มีคนที่กำลังจะหยิบยื่นความรู้สึกให้กับเขา ที่นอกเหนือจากคุณเนี่ย คนคนนี้จะหันหลังนะ เพราะเขาลงดาบไว้แล้ว เขาปักธง เขามั่นใจแล้ว คนคนนั้นต้องเป็นคุณ เขาจึงรู้สึกว่าชีวิตของเขาในทุกวันนี้ เขาเริ่มที่จะมีความหวังแล้วก็มีความสุขมากขึ้น ทีนี้ลองเอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคือรักแท้ รักแท้ก็คุ้มค่าแก่การรอคอย นะคะ ด้วยแรงดึงดูดทั้งคุณและเขาที่เชื่อมโยงกัน มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครคนใดคนหนึ่งร้องขอมา มันขึ้นอยู่กับบุญกุศลด้วยไม่ใช่ใครจะร้องขอก็ได้นะ ถ้ามันไม่ได้เชื่อมโยงบุญมันไม่ได้สัมพันธ์กันก็ไม่ได้ romantic feeling จะแสดงออกในด้านความรักที่เยอะขึ้น เปิดใจคุยกันนะคะ ทีนี้เราลองไปดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากจะพูดอะไร ลึกๆในใจของเขาอะคนคนนี้ เขาอยากจะพูดกับคุณว่า ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป เขากลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าเขาไม่รีบทำอะไรมากไปกว่านี้นะ คือยังเฉยอย่างเงี้ย เขากลัว แล้วเขาก็ รู้สึกว่า เขาอยาก ให้คุณเนี่ยอยู่ในชีวิตเขา หรือเขาอะอยากอยู่ในชีวิตของคุณแบบเนี้ย แต่มันไม่ใช่แค่การที่อยู่เฉยๆหรอก มันจะเป็นการที่ได้ใช้เวลาร่วมกันแบบคนรักมากกว่า แล้วเขาก็ บอกว่า เขาห่วงใยคุณมาก แต่บางครั้งเขาก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้คุณยังรู้สึกอย่างนั้นกับเขาอยู่หรือเปล่า เขาสงสัยว่าตัวเขาดูเป็นยังไงในสายตาของคุณ ตอนนี้เขาไม่เหมือนคนเดิมแล้วนะ คนที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณน่ะ มันยากมากเลยนะที่จะยอมรับว่าเขาเป็นคนผิด แต่ก่อนเขาอีโก้เยอะไง คุณคือความเสี่ยง แต่ฉันก็พร้อมที่จะเสี่ยง เขาจะลุยหน้าในความสัมพันธ์นี้ละ ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ พอแล้วแหละ อันนี้ดีแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้อง ว่ามีตัวอะไรบ้าง E England O Auckland Z Zero C China X-ray K Kingdom B Voice M Malaysia W หรือ W D Dog B Boy T Thailand G Google S ฮ่องกง F France นะคะ เอาไพ่ขลัง มาเช็คอีกรอบหนึ่ง เพราะปกติจะไม่ค่อยเปิดหรอก คำว่าขลังอ่ะก็รู้อยู่นะคะ แต่ทีนี้อ่ะถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็แล้วกัน ดูไปเลย ยิงยาวไปเลยทั้งปี ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง ตัดสินใจนะคะ เขาตัดสินใจละ ลงดาบแล้วว่าคือคุณ เฉลิมฉลองจะได้เกิดในเรื่องราวของความสุข อันตราย แต่ก่อนเนี้ยอยู่ในช่วงแบบนั้นทั้งคู่อะแต่เป็นอิสระแล้ว หรือว่าถ้าก่อนหน้านั้นคนคนนี้เคยมีพันธะ ไม่ควรเข้าไป แต่ตอนนี้ได้รับอิสระแล้ว อธิษฐานจิตนะ มาจากการร้องขอ เสี่ยงทาย บางครั้งคุณก็ไม่มั่นใจอะแต่สุดท้ายท้ายสุดเติมแต่ง เขาเข้ามาเพื่อเติมแต่งชีวิต และเขาก็คิดว่าคุณคือสติปัญญาคือแสงสว่างคือคำตอบของเขา โด่งดัง เปิดเผยความรักนี้ไม่ได้มีอะไรปิดซ่อนนะคะ ความรักนี้ดี ลองนึกคำถามไว้ในใจสัก3ข้อนะคะ แพนจะเปิดเฉลยไว้รอ ถ้าไม่ทันก็กด pause เอาไว้ ด้วย Angel Answer นะคะ 150 บาท ไม่มีค่าส่งใกล้หมดแล้วนะ ข้อแรก คุณพร้อมไหม You are ready ข้อที่2 helpful people นะคะ ลองปรึกษาคนนู้นคนนี้ก็ได้ เผื่อจะช่วยได้ ใบที่3 ถ้าคุณเชื่อ if you believe เอาไพ่ความรักมาดูให้นะคะ เป็นคีย์ กุญแจไขใจนะคะ ด้วยตัวของคุณเอง ไปดูซิว่าเรื่องราวออกมาตรงกันไหมนะคะ ทางเลือกนี่ไงเขากำลังเลือก แล้วเขาก็ตัดสินใจเลือกคุณไปแล้ว เรื่องเก่าๆเขาทิ้งไปหมดละ สูงส่งคุณอะมีคุณค่าต่อเขามากๆ ปลดล็อกหัวใจได้แล้ว นะคะ โล่ปกป้องเขาสามารถดูแลคุณได้ คนพิการแต่ก่อนเขาขาดไง เขาขาดซึ่งความรัก คลุมเครือ เขาก็เลยทำตัวเหมือนกับจะต้องมีอีโก้ สุดท้ายท้ายสุดความรักของคุณและเขาเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดแต่มันก็ดี กลายเป็นรักที่ยืนยงนะคะ ต่อท้ายด้วยพี่พันตาออราเคิลนะคะ มาดูกันว่า แนะนำหน่อยซิพี่พันตา คุณควรทำอย่างไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไป มันดีจริงไหมจากที่เราเปิดไปทั้งหมดเนี่ย ข่าวดีก็น่าจะดีจริงอะแหละนะคะข่าวดีในทุกๆเรื่องเลยละกัน เขาเคยคำทางเพราะเขาก็เจ็บปวดมาเยอะ เขาข้ามอุปสรรคได้แล้วชนะหัวใจตัวเองแล้วนะคะเขาคือคนที่เชี่ยวชาญเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถ คุณและเขามาด้วยบุญกุศลนะคะตอนนี้คุณรีแลกซ์ไปเลยนะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเขาจะเข้ามาผูกพันกับคุณนะคะ และที่สำคัญก็คือในเรื่องราวของความไม่เข้าใจกันจะ มีมากขึ้นการทะเลาะกันจะน้อยลงการไม่เข้าใจจะน้อยลงเขาพร้อมที่จะขอโทษคุณถ้าเขาเคยทำอะไรผิดนะคะ สุดท้ายท้ายสุด ครอบครัว Family นะก็ลงตัวออกมาในบริบทที่คล้ายๆกันนะคะ เอาไพ่ ความรัก ดูให้นะคะ อันนี้ก็คือ Love Oracle Card ไพ่ความรักจะมาบอกอะไร ไพ่ความรักบอกว่า ถามใจตัวเอง เน้นคุณค่าในตัวเองนะคะ และอันนี้ก็คือ ความชัดเจนความจริงกำลังจะเกิดขึ้น งานแต่งงานแหวนแต่งงานความมุ่งมั่น ลงตัวนะออกมาใน มูดโหมดที่ดี วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะที่มารับชมแล้วก็รับฟังขอค่าครูในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะสมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวทุกๆเดือนนะคะ ในเดือนมกราคมนี้เดี๋ยวก็ต้นเดือนเนี่ยจะไปละเพราะว่าถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในช่วงขึ้นปีใหม่นะคะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้ panlovetarot ใต้ description มีสำหรับคนที่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ใต้คลิปเนี่ยจะมีตะกร้าปักสินค้าไม่ว่าการดูดวงการ เลือกสินค้าในตะกร้าการสมัครเป็นสมาชิกหรือการดูโฆษณาไม่กดข้ามได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญหมดเลยก็คือเอาเงินอะไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ ฝากดูชุมชนข่าวสารแล้วก็ ในเรื่องราวของคลิป1นาที3นาทีก็มี หลายๆอย่างให้ได้เลือกดูกันนะคะ ฝากไว้ด้วย มีแค่นี้แหละวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย